กับสำหรับใครที่กำลังสนใจหรือว่ามองหาตัว iPhone นะครับสำหรับปัจจุบัน iPhone 12 Pro ก็ถือว่ายังคงน่าใช้งานนะครับ เราใช้มา 2 ปีก็ถือว่ายังตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็อัปเดตตัว iOS ได้ล่าสุดแล้วก็อีกประมาณ 2 ปีก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ การใช้งานต่อไปก็ถือว่ายังตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับตัว iPhone 12 Pro นะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่ามองหานะครับสำหรับ iPhone รุ่นใหม่ อาจจะหาซื้อมือสองก็ได้นะครับ iPhone 12 Pro ก็น่าจะตอบโจทย์ การใช้งานของใครหลายๆคนนะครับ เคสหาซื้อได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เก่าแล้วก็ตามนะครับ มีหลายดีไซน์หลายแบบตัวอย่างนี้เป็นเคสใสนะครับ ราคาแค่หลักร้อยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับตัวเคสก็แนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหา iPhone มือสองนะครับ iPhone 12 Pro ก็น่าจะตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ กรอบเหลี่ยมใครชอบอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ